สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธา เราก็ยังอยู่ในช่วงของแผ่นดินล่ำให้สำหรับในการส่งเสด็จสวรรคาลัยในพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงในครั้งนี้นะครับนะเช่นเดียวกันครับในสังคมในวันนี้นะครับนะฮะมากมายจริงๆที่จะเขาเรียกว่าระหว่างประเพณีนะฮะและระหว่างที่ ถูกใจของฉันนะฮะ มันมากจะมาจริงๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอให้เป็นตรงกลางสำหรับเรื่องของความกตัญญูกตเวทีกันดีกว่านะครับว่าเราควรที่จะน้อมความกตัญญูกตเวทีเหมือนเป็น สมเด็จแม่ของเราจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ต้นที่วัดบางแพรกบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับนะฮะ
เจริญพรโยมอาจารย์ชัยแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ คือในหัวใจผมผมเกิดมานะครับผมก็เจอ สมเด็จสมเด็จแม่แล้วนะครับนะฮะสำหรับในเรื่องของที่ว่า ท่านมีคุณูปการมากมายจริงๆในเรื่องของการสร้างความดีผมเปิดทีวีมาผมก็เจอท่านแล้วอย่างนี้เป็นต้นครับมันก็เลยมีความเขาเรียกได้ว่า สนิทใจ สำหรับมีความมีพระองค์ท่านแล้วอบอุ่น นะฮะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสังคมบางส่วนนะฮะยังไม่คุ้นชินนะก็เลยมีเขาเรียกว่ามีการแปลกแยกสำหรับในความคิดต่างๆนานาที่เป็นข่าวอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับว่าจริงๆเนี่ยข่าวพวกนี้มันไม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเลยจริงๆครับอาจารย์ครับนะครับสำหรับส่วนนี้ครับอาจารย์ครับอืม
ครับ จริงๆก็ อาจจะมีหลายประเด็นนะโยมนะ
ครับ
ที่ในประเด็นของ การทำความเข้าใจในสถานการณ์แต่ละเรื่องแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้อง ชวนกันตั้งคำถามกับสังคมแหละ
ครับ
ผ่านสถานการณ์ที่เรารับรู้แล้วก็มีส่วน
อืม
เราจะบอกว่าเราไม่มีส่วนในสังคมเลยก็คงไม่ถูก
ครับอาจารย์
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในการที่เราจะชวน ชวนตระหนักถึงสิ่งที่ เราได้รับหรือ บุคคลอื่นส่งต่อมาอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะ
ครับ
พระราชกรณียกิจที่ท่านทำหรือจริงๆเราอาจจะ มีงานที่บุบุปการีเราบุบรรพชนบรรพบุรุษแต่ละคนก็ทำสิ่งส่งต่อมาเนี้ยที่เป็นความหมายเดียวกันหมดเลยโยมว่า สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยเราก็ ส่งต่อไปถึงรุ่นต่อไปอยู่แล้วฉะนั้น
ครับ
ในวันนี้ที่เราอยู่ตรงนี้จริงๆก็ต้องเกี่ยว กับ สิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับก็เกิดขึ้นมาจากการ
ฮะ
การมันต้องมีต้นน้ำมานะโยมนะ
ครับ
งั้น ตอนนี้เราจะวางใจยังไงนี่ต้องชวนให้ชัดว่า เราจะตีความหรือเข้าใจมันว่ายังไงโยมนะบางทีถ้าจะบอกว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันอันนี้ก็อาจจะมาตั้งประเด็นมันผิดเหมือนกัน
ครับ
มันก็พอตั้งประเด็นไม่ถูกความไม่เข้าใจก็เกิดขึ้นนะ
ครับ
นั้นเราก็ต้องดูว่าแต่ละ แต่ละจุดนะแต่ละประเด็นที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเราจะ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ในการดูแลยังไงบ้างนะ
ครับพระอาจารย์นะครับ
แต่มาว่าถ้าเกิด พื้นที่เล็กๆที่เราจะสามารถจัดการลงมือได้ก่อนก็คือในครอบครัว
ครับพระอาจารย์
นะ
อืม
ถ้าทันเราก็จะให้ความเข้าใจให้ความรู้ ให้การได้มีพื้นที่นะในการที่จะ
ครับ
รับฟัง
ครับพระอาจารย์
คนไม่รู้ก็คือไม่รู้โยมนะคนไม่คุ้นเคยก็คือไม่คุ้นเคย
จริงๆจริงๆ
คนที่ไม่มีสัมพันธภาพที่ผูกพันก็ไม่ผูกพัน
จริงๆพระอาจารย์
จะไปบอกให้ผูกพันให้คุ้นเคยก็ไม่ใช่
ครับครับ
ถ้าเราวางใจแบบนี้ก็แสดงว่าเราเอาแต่ใจเรา
ถูกครับอาจารย์
คนอื่นเขามีสิทธิ์ไม่ทำอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรม
ครับ
ถ้าโยมคนนี้ที่วางใจแบบนี้จะตะบันให้คนอื่นคิด
อืม
อันนี้ก็คือจะบอกว่าปัญหาเกิดตรงนี้ก็ไม่ผิดเลย
ครับพระอาจารย์
ฉะนั้นถ้าเรากำลังสร้างปัญหาหรือเราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาก็ชวนดู อาจจะยังไม่ต้องแก้ที่ใครแต่มาว่าวิธีการแก้ที่คนอื่นนี่ยาก
จริงพระอาจารย์
ตอนนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้ลองกลับมาดูตัวเองก่อนยังไม่ต้องตัดสินใครด้วย กลับมาลองก้มกลับมาดูที่ตัวเองว่าวันนี้เราอยู่ในสังคมนี้
อืม
วันนี้กับสถานการณ์แบบนี้ด้วยท่าทีอย่างไร
ครับ
ถ้าตัวเองอยู่ ได้ถูกก็เพียงพอ
ครับ
ต่างคนต่างมาดูตัวเองแล้วก็ถ้าอยู่ ได้ถูกแต่วิธีอยู่ได้ถูกวิธีการที่มันเป็นทำนองคลองธรรมเนี่ยอาตมาว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราทำ วิธีการพฤติกรรมเรา ตั้งใจเจตนาดีก็เป็นเรื่องที่ดี มันมีสามส่วนนะโยมนะตั้งแต่จิตใจและก็การกระทำ
อืม
นั้นถ้าทำมันต้องดีทั้งสามส่วนโยมมันถึงจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับพระอาจารย์
มันแค่ดีแค่คิดอย่างเดียวแล้วก็ในใจก็นึกด่าแล้ววาจาก็ด่าด้วยอันนี้ถ้าตีความก็คือก็อาจจะไม่ดี
ครับ
นั้นวิธีคิดที่เจตนาตั้งต้นที่ดีอาจจะทำเรื่องที่ไม่สมควรก็เป็นไปได้
ครับพระอาจารย์
อันนั้นอย่าได้ยึดว่าสิ่งที่ฉันทำถูกต้องแค่ยึดนี่ก็เป็นทุกข์แล้ว
ครับ ครับพระอาจารย์
อันนี้ก็ต้องชวนว่าจะไม่ต้องตีความอันนี้ถ้าพูดในมุมวิธีการดูแลตามหลักพระศาสนานะคือถ้ามีวิธีจัดการแบบสังคมก็จะเป็นอีกเรื่องนึง
อืม
มันก็จะถูกต้องไม่ถูกต้องทำตามกรอบประเพณีอันนี้มันต้องมาจากการ การดูแลเป็นเป็นองค์กร เป็นหน่วยเป็นรัฐบาลอย่างนี้ครับ การพูดจาการอาตมาว่าย้อนกลับมาถ้าเป็นโมเดลของของของในครอบครัวเราก็คือต้องสื่อสารกันให้เข้าใจอ่ะ
ครับพระอาจารย์
คือถ้าเข้าใจในครอบครัวได้นะรัฐบาลก็มีหน้าที่เหมือนเป็นพ่อบ้านที่จะต้องสื่อสารให้คนในบ้านเข้าใจกันตรงกัน
อืมอืม
แต่ถ้าคนจะทะเลาะกันเราจะไปบอกว่าไอ้เองโลกคนนี้เองต้องเชื่อแบบนี้ไอ้คนนี้เชื่อดีแล้วนี้มันก็ไม่ถูกอ่ะ
ครับพระอาจารย์
งั้นวิธีการอาตมาว่าลองสังเกตกลับมาสังเกตที่เรานี่แหละ
นะฮะ อืม เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ตามความเข้าใจในของของประสบชาวนิกรชาวไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นผมหรือว่ารุ่นต่อๆจากผมไปนะฮะก็คือว่า ถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักของประเทศนะฮะถ้าขาดเสานี้ไปเนี่ยโครงสร้างของประเทศเนี่ยจะเป็นยังไงครับอาจารย์ในขณะเดียวกันพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงถือว่าเป็นเสาหลักของเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมนะครับอาจารย์ครับครับ
ครับ
อย่างเงี้ย
จริงๆมันเป็น อาตมาว่าเป็นความอ่อนโยนนะที่อาจจะต้องฝึกฝนบ่มเพาะ
อืม ครับ
คือถ้ามีความอ่อนโยน มีความอ่อนน้อมมันเคารพทุกคนนะไม่ว่าจะมีบุญคุณหรือไม่มีบุญคุณนะ
ครับ
มีบุญคุณกับเราเราก็เคารพต่อให้ไม่ไม่มีบุญคุณกับเราไม่ได้รู้จักก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เคารพอ่ะคือถ้าใจมันอ่อนโยนมันอ่อนน้อมมันก็จะเป็นหมด
ฮะ สาธุครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำถ้าเราวางใจว่า ทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาเองลอยๆอย่างเงี้ยเราก็อาจจะชวนกันทำความเข้าใจ
ฮะ
ใหม่ก็ได้นะโดยที่ไม่ได้ตำหนิ แต่จริงๆทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันล้วนเป็นเหตุปัจจัย
ครับ
นะมันมีการ เกิดขึ้นแล้วก็มีผู้ที่ส่งต่อสืบทอดอะนะครับนั้นเราเกี่ยวข้องกับทุกชีวิตทุกสิ่งเราจะบอกว่าเราเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้ก็ไม่ถูกทุกคนทุกส่วนมีมันเกี่ยว
ครับ ครับ
เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันหมดฉะนั้นเราก็ต้องวางใจแบบเป็น
ครับ
เป็นกลางอ่ะอาตมาว่าอาจจะไม่ได้ทำให้สังคมดีแต่เรามีความเราก็ไม่ทุกข์อ่ะ
ครับ อ่าฮะครับ
เนี่ยแล้วเป็นเป็นงานของเราโยม
ครับพระอาจารย์
ก็ต้องวางใจท่าน ในฐานะที่ถ้า เราวางใจในความเคารพนึกถึงอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วโยม
ครับครับ
แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแบบเราได้อันนี้ต้องวางใจเผื่อว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราคิดแตกต่างจากเรา
อืม
คิดแย่กว่าเรา เรื่องเหล่านี้มีเกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นความผิดของใคร
ครับ
ฉะนั้นอย่าอย่าไปเชี่ยวชี้คนนู้นคนนี้ผิด
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อำนาจของคนใดคนหนึ่ง
ครับครับ กลัวครับพระอาจารย์ครับสำหรับว่ากลัวพวกเขาหรือแม้แต่เราเองเนี่ยตกอยู่ในภายใต้ของโรคทางจิตโรคทางใจครับพระอาจารย์ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยโรคทางจิตโรคทางใจที่เกิดจากโซเชียล
ครับ อืม
มันมากมายจริงๆครับน่าเป็นห่วงจริงๆครับพระอาจารย์ครับ
เพราะก็ดูวิถีแล้ววิถีที่เราใช้ชีวิตแต่ละวันเป็นยังไงบางคนที่คอยจ้องแต่คนอื่นคนนี้จะทำไหมคนนี้จะเหมือนเราไหมแต่มาว่าวันวันหนึ่งก็เที่ยวไถโทรศัพท์แล้วก็จะไปเห็นต่างแล้วก็ไปคอมเมนต์แต่ ฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยคืองานก็มีอยู่แค่นี้นะหรือไม่ได้แต่คนที่จะไปคอยเถียงที่ฉันจะทำแบบนี้ก็เหมือนกันนะว่า
อ่า ครับ ครับ
สองฝ่ายก็ไม่ต่างกัน
ครับพระอาจารย์
ฉะนั้น วิธีการที่ใช้ชีวิตชีวิตสงบหรือเปล่า
อืม
กลับมาดูว่าชีวิตวันนี้สงบสุขดีหรือหรือเปล่า
กลับมาเรื่องของความกตัญญูกตเวทีอยากเพราะว่าผมเชื่อเลยว่าคำนี้เป็นคำกลาง ที่คนในสังคมรู้จักดีว่าความกตัญญูกตเวทีคืออะไรเหมือนเช่นเดียวกันครับอย่างแม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะลูกก็ต้องรักแม่
อืม
มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่คือปุถุชนนะฮะทั้งหมดเลยและเช่นเดียวกันอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงกระทำในขณะนี้นั่นก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีครั้งสุดท้ายครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ สมมติว่าถ้าย้อนกลับไปมันก็คือความรู้สึกจริงๆกตัญญูกตเวที แปลว่า มันเป็นสองคำนะโยมเนาะคือคำว่ากตัญญูแปลว่าเรารู้คุณที่ผู้อื่นทำให้เรา กตเวทีก็คือการที่รู้ว่าเขาทำให้เราก็ตอบแทน
ว่าสาธุครับ
ฉะนั้นจริงๆเราเป็นหนี้บุญคุณกับทุกสิ่ง
ครับ
เราเป็นหนี้บุญคุณแสงอาทิตย์เราเป็นหนี้บุญคุณสายลมแสงแดดทั้งหมดอากาศนี่เราก็เป็นหนี้บุญคุณ
ฮะ
ไม่ใช่แค่บุคคลนะโยม บุคคลก็อาจจะเป็น เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไปนึกเป็นบุคคลเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนน่ะ เป็นส่วนว่าคนนี้คนนั้นนะครับ
ครับ
แต่ที่เรารู้ว่าถ้าคนใดส่วนใดที่ เคยมีคุณให้กับเรา
ครับ
เราก็พึงตอบแทน
ฮะ
เนี่ย ยกยกถ้าในเรื่องราวของ ในสมัยพุทธกาลก็แม้แต่ พระราธะนะที่ท่านชื่อพระราธะเนี่ยจริงๆจะขอบวชไม่มีใครให้บวชเพราะไม่เคยทำบุญคุณกับใคร
ครับอาจารย์
ไม่เคยมีใครไม่เคยไปช่วยใครไม่เคยมีบุญคุณกับใครเพราะท่านก็ไม่สนใจใคร นั้นวันหนึ่งจะขอบวชก็ไม่มีใครมารับรองอ่ะ แต่ว่าพระสารีบุตรเนี่ยรู้ในบุญคุณพระชายหนุ่มชายแก่คนนี้ว่าเคยตักข้าวให้ทัพพีหนึ่ง
อ๋อ ครับอาจารย์
ก็เลยรับรองว่าเขามีบุญคุณ
โอสาธุ
อันนี้เราก็ต้องชวนชวนให้มากกว่าจริงแค่บุคคลในสถาบันก็ดีอยู่แล้วแต่จริงมี ทุกสิ่งที่เราควรต้องพึงระลึกรู้คุณหมด
ครับ
ต่อให้แต่ตัวเล็กตัวน้อยมันก็จะมีบุญคุณกับเราในในแต่ละแบบโยม
ครับ
นั้นวิธีที่เป็นใจของพุทธศาสนาคือเราต้อง น้อมกับทุกสิ่งรู้สึกอยู่กับทุกสิ่งเหมือนเป็นเป็นญาตินะเป็นกัลยาณมิตร
ครับครับ ครับพระอาจารย์
ไม่ต้องรู้สึกว่า เขาต้องมีบุญคุณกับฉันก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะไปมีบุญคุณตอบ
ครับ
นี้มันก็เลือกนะโยมนะ
อ่าฮะจริงครับอาจารย์
งั้นถ้าเราใช้วางใจว่าเราจะคือชีวิตเราที่เราอยู่เนี่ยเรา จะอยู่แบบนอบน้อมต่อทุกสิ่ง
ครับ
เราจะรู้คุณใช้ก็ ใช้ประโยชน์ก็รู้คุณ ด้วยนะ
อืม
ไม่ทำสิ่งที่จะทำให้เป็นโทษอ่ะอันนี้ก็จะที่เป็นวิถีที่อาจจะไกลเหมือนกันนะแต่เป็นอาตมาน่าจะตอบแบบ แบบที่มันไม่ได้ฟันธงเป็นจังหวะหรือเป็นช่วงๆที่คนทำแต่ว่าเป้าหมายคือมันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ
ครับพระอาจารย์
ไม่ได้แค่สำนึกในแค่เป็นบุคคลซึ่ง ในส่วนของเราก็นับถือสถาบันสามหลักสามเสาหลัก
อืม
เป็นหลัก
ครับ
หลักหมายถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับพระอาจารย์
นะ นั้นท่านเป็นต้นแบบแต่เป็นผู้ที่มี พระราชกรณียกิจไปช่วยเหลือผู้คนประชาชนน่ะ
อืม
ท่านไม่ได้มาช่วยเราหรอกแต่ท่านช่วยภาคอื่นจริงๆท่านก็คือทำให้เราดู บุคคลที่เป็นบัณฑิตเราก็พึงเห็นนะครับอาจจะเป็นความผูกพันในบทบาทของความเป็นประชาชนชาวไทยด้วยครับ
ครับ
แต่ถ้าจะพัฒนาให้มากกว่านั้นจะมาว่าพุทธศาสนา สอนให้ใจเราขยายมากกว่านั้น
อ๋อครับอาจารย์
นึกถึงคนอื่นด้วยเราอาจจะไม่ได้จบแค่พระมหากษัตริย์ของเราแต่แม้แต่ของประเทศอื่นคนอื่นชาติอื่น
ฮะ ครับ
สรรพชีวิตสิ่งแวดล้อมทั้งหมดทั้งมวลนี่เราก็ต้องรู้คุณด้วยเหมือนกันนะ
อืม
อาจจะไม่ได้รู้คุณแค่เป็น อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะก็ชวนกันได้ทำแล้วก็ขยายไปมากกว่านั้นว่าจริงๆเรา
ครับ
ชีวิตเราอยู่ได้ด้วยการพึ่งพิงสิ่งอื่นๆทั้งนั้นเลย
ครับพระอาจารย์
ใครจะมาเด็ดเดี่ยวว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนี่ก็ทรนงเกินไป
ครับพระอาจารย์ มีสังคมไทยเท่านั้นครับพระอาจารย์ครับหรือวัฒนธรรมไทยเท่านั้นที่เขาบัญญัติไว้ว่านะฮะมีแม่ของชาติและมีแม่ของทุกคนในบ้าน
ครับ
อย่างนี้ครับอาจารย์แล้วมีประเทศนี้ประเทศเดียวที่น่ารักที่เราแล้วก็มองภาพแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นคนไทยที่อบอุ่นนะดูแบบนั้นก็เป็นความอบอุ่น
ครับอาจารย์
บ้านที่มีครบนะโยมนะก็โดยความหมายก็เป็นความอบอุ่นอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
นั้น แต่มาว่าไปอธิบายก็ต้องเข้าถึงนะว่าความอบอุ่นมันคืออะไรคนที่อาจจะไม่ได้ไม่เคยได้รับความอบอุ่นก็อาจจะไม่สัมผัสอ่ะ
จริงครับอาจารย์
สัมผัสไม่ถึงแต่ก็ไม่ได้แปลว่า จะต้องให้ร้ายกันอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่จำเป็นคือวิธีการมีเยอะแยะเลยที่จะค่อยๆทำหรือแค่แม้แต่กิจกรรมต่างๆที่จะงดหรือไม่งด แต่มาว่าเราทำได้เท่าที่เราทำแล้วเราก็รู้สึกเคารพแหละว่า เออจริงๆมันก็จะมีวิธีการหลายอย่างนะที่จะปรับเปลี่ยนต่อให้ สมมุติถ้าเป็นวงดนตรีอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเลิกงานแต่ก็ต้องก็ปรับเปลี่ยนเป็นวิธี อย่างอื่น การสนทนาการที่มันก็จะ มีคอนเทนต์ที่เบาลงคือแต่มาว่ามันมีวิธีการทำได้หมดถ้าเราจะ
ครับ
ทำด้วยจิตเริ่มต้นของการที่รู้ รู้รักแล้วก็เมตตาเนี่ยเป็นฐาน
ครับพระอาจารย์อืม
คืออันนี้เป็นหลักไอ้ที่รูปแบบข้างนอกว่าจะทำอะไรเป็นรูปแบบ
อืม ครับพระอาจารย์ครับ
แต่ว่าถ้าใจ ใจทำไปด้วยความตระหนักรู้เนี่ยเดี๋ยววิธีการมันก็จะสอดคล้องกันเองเลย
อืมอืมครับพระอาจารย์ครับอ่าสุดท้ายครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์คิดอย่างไรครับสำหรับว่าขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยอ่าเป็นเรื่องที่ล้าหลัง
โอ้ครับ แต่จริง อาตมารู้สึกว่ามันก็เป็นวิถีเป็นสิ่งที่แสดงวิถี
ครับ
วิถีของ แต่ละชาติก็ต่างกันแต่ว่ามันกำลังบอกถึงที่มาของเราในวันนี้ ว่าเราเรามีวัฒนธรรมวิถีมาแบบนั้น
ครับ
นั้นส่งถูกส่งต่ออนุรักษ์มาแบบนั้นถ้ามันจะเป็นประโยชน์อาตมาว่า ถ้าเป็นประโยชน์เราก็ใช้ในฐานะที่มันเป็นประโยชน์ แต่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวหรือว่าเรารู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องให้มันหายไปหรือไป เขาเรียกอะไรไปปรามาสเหรอไปไป
อืม
ไปลดทอนท่าน
ดู รทอนอ่าฮะ
จริงๆเขามีมัน มีที่ไปที่มา
ครับ
วัฒนธรรมก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชุมชน
ครับพระอาจารย์
เป็นกฎกติกาเป็นประเพณีก็เป็นแล้วแต่ภูมิภาคประเพณีก็ไม่เหมือนกันนะ
ครับพระอาจารย์
นั่นก็เป็นสิ่งที่กำหนดการเป็นอยู่ของวิถีของชุมชนนั้น
อืม
เราอาจจะไม่ได้ลึกนึกไม่ได้เข้าลึกซึ้งถึงประเพณีในท้องถิ่นนั้น
ครับ
แต่การที่ เราเคารพเราก็จะอยู่แบบเคารพเขาครับ
ครับ
ต่อให้เขาจะเป็นยังไงเราก็จะเคารพแล้วก็ดูแลสิ่งที่มันเอื้อเฟื้อถ้ามันจะเป็นประโยชน์ เขามีแล้วจะทำให้เขาได้กลับไปบ้านได้กลับไปอยู่ร่วมกันได้กลับไป ทำสิ่งที่ดีงามต่อกันอะไรเงี้ยเราว่ามองแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับพระอาจารย์
งั้นเราก็ก็พึง พึงมองด้วยสายตาแห่งปัญญาโยมนะ
โอ้สาธุครับ
จริงวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่บอกความเป็นมาบอกเชื้อชาติ
ครับ
บอก บอกรากเหง้า
ครับ
ท่านเรา เราในฐานะที่เกิดมาจึงจะจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราอยู่กับส่วนนี้ก็ก็ไม่ได้แหละ
ครับ ครับ
เราก็ต้องกลับไปดูว่าเราปฏิเสธหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ต้องให้พื้นที่
ครับ ครับอ่า
ทำความเข้าใจกันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นคำนี้แหละฮะพระอาจารย์ที่พระอาจารย์เทศนาธรรมในวันนี้เนี่ยก็คือว่าอยากให้ผู้ใหญ่หลายๆคน ได้ไป คุยแบบเข้าใจกับเด็กๆ
อืม
อ่า ใช้ว่าแบบเขาความเข้าใจนะฮะ
จริงๆทำตอนนี้ถ้าจะบอกแล้วก็อิงกับสังคมก็ต้องวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นใดที่กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ก็พึงเป็นแบบนั้นเราก็อาจจะทำได้แล้วก็ต้องมีพื้นที่สำหรับคนที่เขาอาจจะไม่อยากไม่อยากทำแต่ต้องไม่ผิดกฎหมาย
อืม
ต่อต้านอะไรก็ได้แต่ถ้ามันผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย
ครับ
ด้วย
ครับ
นี่ก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
ทางจิตใจก็ส่วนหนึ่งจะทุกข์จะคนนู้นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องของ ความเร่าร้อนเป็นทุกข์ทางใจก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้า วัฒนธรรมประเพณีที่มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เห็นด้วยกับเราหรือเราไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าเราเข้าไปยุ่งโดยที่ไม่ผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไร
ครับพระอาจารย์
มีสิทธิ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ผิดกฎหมายก็คือเราก็ต้องรู้มันก็ต้องยอมรับอันนี้กติกาสังคม
อ่า ครับพระอาจารย์อืมกลับมาสำหรับที่วัดบางแพรกบ้างครับพระอาจารย์ครับอ่าฮะวันนี้เนี่ยที่วัดบางแพรกเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่สาธุชนที่จะเข้ามาฝึกฝนแล้วก็ให้ประโยชน์กับทางจิตใจของทุกๆทุกๆคนนะครับพระอาจารย์ครับ
ครับจริงๆก็ช่วงนี้อาจจะต้อง เอ่อมีทั้งการร่วม นะไว้อาลัยโดยการที่คณะสงฆ์จริงๆก็มี คำสั่งจากมหาเถรสมาคมในการที่จะได้เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วมกันในการ สวดพระอภิธรรมนะเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ทั้งเดือนนะจริงแล้วก็แต่ว่าก็แล้วแต่วัดใดตามความสะดวกแต่ว่าโดยปกติก็จะมีการได้สวดมนต์อยู่แล้วนั้นแล้วก็ในโอกาสที่ทำบุญในวันครบรอบเจ็ดวันห้าสิบวันอะไรนี้ก็ชวนโยมก็อาจจะไปที่วัดใกล้บ้านหรือจริงๆถ้าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการที่อาตมาด้านงานที่อาตมาทำอยู่ก็จริงมาที่วัดได้ก่อนมาอาจจะติดต่อสอบถามถึงความสะดวกอาตมาก่อนนะถ้าจะมาสนทนาปรับทุกข์
ทั้งเดือน อ่า ครับ ฮะ
ก็มีพื้นที่ตลอดถ้าอาตมาสะดวกอยู่ที่วัด
ครับ
มาได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะฝากถึงสิ่งที่ได้ทำอยู่ในสังคมเนี่ยก็จริงๆก็มีหลายช่องทางแล้วก็รวมถึงทางรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาด้วยที่อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งกำลังสิ่งสำคัญ
ครับ ครับอาจารย์
ที่ได้ช่วยขยายการรับรู้นะว่าถ้าโยมทุกข์โยมมีกลุ่มพระกลุ่มนี้ไว้คอยดูแลนะ
โอสาธุอ่าเรียกว่าอยากจะสาธุดังๆจริงๆครับอาจารย์ครับสำหรับในสิ่งที่ว่าพระนะฮะได้ร่วมมือร่วมใจที่จะทำให้ญาติโยมหมดทุกข์จริงๆอย่างนี้ครับอาจารย์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอาจารย์ครับฮะกราบนมัสการแล้วครับอาจารย์ครับฮะ
ก็ เจริญพร
ท่านผู้ชมครับถ้าวันนี้เราขาดขนบธรรมเนียมประเพณีนะฮะท่านก็คิดดูนะครับว่าวันนี้เราจะเดินทางกันอย่างไรวันนี้ในรายการแสงธรรมแห่งศรัทธานอกจากเป็นรายการที่บอกเรื่องราวนะฮะบอกเรื่องของหัวใจบอกเรื่องของความทุกข์ของแต่ละคนเราไม่อยากให้ทุกคนทุกข์วันนี้อยากให้ทุกคนปล่อยวางถ้าคิดถึงเรื่องของการปล่อยวางต้องนึกถึงเราครับรายการแสงธรรมแห่งศรัทธาวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ